ฮัลโหลมาแล้วจ้ะพี่จ๋าเจ๊กลับมาแล้วจ้ะพี่จ๋ากับทุน700บาทนะจ๊ะพี่จ๋ากับค่ำคืนนี้ในเวลา สองทุ่ม 1 นาทีจ้ะพี่จ๋าเนาะคือหลุดรอดเลยมาได้ยังไงก่อนนะก็เช่นเคยจากคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะป้าจ๋าเริ่มที่ bet นี้แหละเนี่ยแหละ bet 10 bet 20ป้าจ๋าเปิดด้วย auto ไม่รู้จะไปในทางทิศไหนหรอกแต่แบบมา ใครที่ยังไม่รับชมคลิปที่แล้วก็ฝากรับชมด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะคลิปนี้เจ๊อาจจะไม่ได้มานานนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะพอดีแบบอุบัติเหตุนิดหน่อยจ้ะพี่จ๋านะอุ้ยปวดหัวไม่ไหว มารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋านะก็เลยแบบไม่อยากพลาดที่จะทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมนะจ๊ะพี่จ๋าก็เลยแบบ มาต้องทำแล้วแหละ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าหากมาช้าหรือทำให้รอเนาะ มักจะมีคนรอไหมหรอก มา ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ปาบให้ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้ายังไม่ติดตามเนาะแล้วก็กดไลค์คลิปให้ด้วยเด้อพี่น้อง ไปจ้ะโอ้ย 1,700 อย่างไว โคตรไวอ่ะ บอกเลย เปิดมาได้สวย ชิ้นนี้จะเล่นแบบ รู้ตัวเองนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่าแบบ กลัวจะแบบเหมือนคลิปก่อนๆนะจ๊ะพี่จ๋าที่แบบไม่ได้นะ โอ้โฮยังไงก่อนยังไงก่อนโอ้ my god โอ้โฮบทจะรูดก็รูดมาคืนสิแน่จริงอะ ดอกนี้มา สวย ยังไงฟรีเกมฟรีใจช่วยไหม ไม่ช่วยจ้ะ มาดอกนี้ดอกนี้ยังไง เห็นพี่บอกว่าอะไร Lucky มาคูณ250เท่าจริงเหรอโอ้โฮพกทุนมาเท่าไรพี่ได้เท่ากำไรเท่าไร250เท่าเลยเหรอสุดยอดดีใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวเจ๊ดูก่อนว่าวันนี้เจ๊จะได้ไหมเพราะว่าช่วงต้นเดือนสังเกตดูนะจ๊ะพี่จ๋า Lucky มันจะเล่นได้นะ ลองไปดู คนอื่นเล่นดูนะ ก็อยู่ที่ดวงนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะดวงใครดวงมันเนาะจะฝากดวงกับคนอื่นก็ไม่ได้หรอก ไปจ้ะ อื้อฮือ ยังไงก็ เอาอีกสิเออ อื้อฮือ เงียบกริบเงียบกริบ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้แตกแบบ อะไรนะเหมือนคนอื่นเนาะที่แบบแตกกี่เท่า250เท่าโอ้โฮคุณพี่เล่นได้ไงเอ่ย มา อ้าว ล่าสุดเจ้าของกดเองเด้งเอง ออโต้ต้องเข้าแล้วถ้ากดมือมันยืดเยื้อ ไป อืม เออเออ มาจ้ะมาจ้ะ สุดยอดต้องอย่างงี้ไหมจอร์จจอร์จไหนก่อน ล่าสุดเรียกเขาจอร์จจอร์จไหนดอกไปจ้ะ สวยสวย ดอกนี้เออเฮอเออเฮอเออเฮอ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะพี่จ๋า มา มา เงียบเหงานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะวันเพิ่งจะวันอะไรวันอังคารเปล่าวันนี้เออ ไปต่อไปต่อ แล้วล่าสุดนะกดออกงง ออโต้แต่ไปกดออกเอออ้าวยังไงมึงยังไง มาสู้ต่อยาวๆ80อือฮึ เลิศ มา โอ้ my god แล้วถ้าแบบมันได้อยู่ที่แบบยังไงนะ ทุนมาหลักเนี้ยแล้วได้กำไรแบบ3-4เท่าเจ๊ว่าสุดยอดแล้วนะ เนาะแต่คุณพี่ที่ได้250เท่านี้โอ๊ย ทำบุญด้วยอะไรเอ่ยมาเลี้ยงเจ๊บ้างสิ คุณพี่สมปรารถนาชื่อก็ไพเราะเหลือเกิน เล่นเวลาไหนก่อน มา ปาบเขาให้ เอาอีก เออสวยๆแน่นท้องเว้ยเจ๊รู้สึกว่าท้องผูกท้องอืดโอ๊ยจะกระป่วยอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าบ่ไหวแล้ว สวยๆ ไปอีก มา มา มามาจ้ะ มา เงียบสุดอะไรสุดยังไง บทจะได้ก็ได้ ยังไงก่อนยังไงดอกนี้ เอาแบบเบิ่มๆมาดอกเดียวแบบ ให้มันลืมให้โลกจดจำ นะแต่ล่าสุดจดจำตัวเองก่อน เออดอกนี้60อุ๊ยแมวทอง16 บาท งงเป็นไก่ตาแตก เออ แมวทองมาดอกนี้ยังไงเออต้องอย่างงี้ไหมพี่น้อง ไอจ้าพี่จ๋า โอ้โฮ ค่ะ มาอีก เออๆ แล้วก็เงียบอะไรสุด มา ไปจ้ะ50โยก เบ็ด20ยาวๆ เงียบสุดอะไรสุดยังไงก่อนอือหือ อ้าวเงียบสุดเอายังไงก่อนบทจะได้เอางงนะ งงนะอีนู งงนะฮะกี่โยกแล้วไม่แตกให้เอา ทูต่อ30โยกนี้แหละไป เออมา ใบพัดเต็มกราฟ240เออ13 บาท ไปต่อ ฝากไว้เออต้องอย่างนี้สิอีหนูอีหนูอีหนู หนูของใครไม่รู้ มา โอ้ยมา15ยกนี้ ว้าแมวทองเออ ไอ้จ้า รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแบ็คเอ็มจะมีจ่าตอนนี้เออ เงียบกริบยังได้อยู่ดอกนี้มา โชคช่วยช่วยตัวเองล่าสุด แม้ใช้คำว่าช่วยตัวเองจ้ะพี่จ๋า สวย เฮ้อเอาต่อสัก10โยกเนาะ ไปเจ๊สตันจ้ะพี่จ๋าว่าปวดท้องมากแต่ก็ต้องทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมเนาะไม่อยากทิ้งกันทำให้ขนาดนี้ก็คนละยอดไลค์แล้วจ้ะพี่จ๋า โอ้โฮล่าสุดล่าสุด ล่าสุด ล่าสุดอะไรก่อนอะไรยังไง พอแต่กรุมกริ่มกรุมกริ่ม อืม สักนิดสักหน่อย โอเคเจ๊ว่าเจ๊หยุดก่อนดีกว่าจ้ะพี่จ๋าเจ๊เริ่มไม่ไหวแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ700บาทถือว่าได้กำไร5,000กว่าบาทเลยนะเว้ยสุดยอดยอดสุดยอดดวงใจของใครหลายคนเออฝากกดไลค์คลิปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะยังไงวันนี้เจ๊ก็ต้อง Goodbye さよなら。